มากเลยค่ะ ยินดีมากๆเลยค่ะ ที่วันนี้ได้มา
รำถวาย
ใช่รำถวายค่ะ
พ่อเอกชัยเราหรือปู่เอกชัยเรานะครับ
ใช่ค่ะ
ปกติก็ รับรำบวงสรวงอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ รับรำบวงสรวงอยู่แล้วค่ะสำหรับชมรมวัฒนธรรมทั้งจังหวัดสระบุรีนะคะ
อ๋อ
จะมีเครือข่ายกว่า
ครับ
40 กว่าชมรมค่ะ
อ
ด้วยกันค่ะ
ืม
โดยแกนนำของ วัฒนธรรมจังหวัด แล้วก็วัฒนธรรมแต่ละอำเภอค่ะ อย่างโซนของอำเภอแก่งคอยก็จะเป็นครูโรสนะคะ แล้วก็อำเภอข้างเคียงค่ะ ถ้าอำเภอเมืองก็จะเป็นครูเพนนะคะ แล้วก็ครูอ๋อย ยาวๆไปทางนู้นก็จะเป็นครูชัยค่ะมีหลาย
วันนี้ครั้งแรกเลยที่มารำถวายพระแม่รัศมีแล้วก็พ่อพายเอกชัย
ใช่ค่ะ ครั้งแรกที่มารำถวายพระแม่ลักษมี แต่ว่าสำหรับพ่อพายพ่อเอกชัยนั้นเราเป็นครั้งน่าจะครั้งที่สี่แล้วค่ะ
เอ้าเหรอฮะ
ใช่ใช่เพราะว่าทาง
ครับวันนี้รำถวายพ่อพายนะ
รำถวายพระเอกนะคะรำถวายพระเอกนะคะ มาดูรำถวายพระเอก
ครับ ไอ้ดำก็ ออกกล้องด้วยนะครับ นี่ ต่อไปเป็นการรำถวายพ่อพายเอกชัยครับตอนนี้ฮะ
ขันหมากเบงแต่งขันห้า ยกผู้สา มาสร้างใหม่ เอราวัณเรื่องชื่อลือไกล คนลังไหล กราบไหว้บูชา ตำนานน้ำของหอนพร้อมเรื่องราวเล่าสืบมา พญาสร้างผู้สร้างสา ราชาไว้ให้ลูกสาวอัศจรรย์คำศักดิ์สิทธิ์ดังเนรมิตหินงอกแพรวพราว ธรรมชาติบอกเรื่องราวคนแก่เฒ่า เล่าสืบกัน ประเพณีขึ้นเขาไหว้พระสู่แดนธรรมาทำเอราวัณ ระลึกคุณ พระอาจารย์ฝัน ผู้สร้างสรรค์ทำให้รุ่งเรือง มา บุญนำสร้างขอผู้สร้างคุ้มครองเมือง อวยชัยให้ทุ่งเรืองคนทั้งเมืองอยู่ดีกินดี ให้มีสุขสำราญหมู่ไพศาลอย่ามาราวี คน ฟ้า ในปี นี้ต้องตามฤดูกาล สาธุ สร้างใหญ่ คุ้มครองภัยให้ลูกหลาน มารำโดยทั่วกัน ศรัทธามันหวังตั้งใจ สาธุ ว่าสาธุ ว่าสาธุ ผู้สร้างใหญ่ อำนวยอวยพรชัยให้หมู่เฮา มีสุขเธอ ขันมาเป็นคันวานผู้ตาพญาสร้างไง เอราวัณดมชื่อลือไกลคนนั่งไหลกราบไหว้บูชา ตำนานนางผมหอมพร้อมเรื่องราวเล่าสืบมาพญาสร้างผู้สร้างสาปราสาทไว้ให้ลูกสาวอัศจรรย์ทำศักดิ์สิทธิ์ดังเนรมิตหินงอกแล้วพราวธรรมชาติบอกเรื่องราวคนแก่เฒ่าเล่าสืบกัน ประเพณีขึ้นเขาไหว้พระสู่แดนธรรมะธรรมเอราวัณระลึกคุณพระอาจารย์ฟันผู้สร้างสรรค์ให้รุ่งเรืองมารำบุญน้ำสร้างขอผู้สร้างคุ้มครองเมืองอวยชัยให้ทุกเรื่องคนทั้งเมืองอยู่ดีกินดี ให้เมียสุขสำราญหมู่ภัยผ่านอย่ามาราวี ฝนฟ้าในปีนี้ตกต้องตามฤดูกาลสาธุผู้สร้างใหญ่คุ้มครองภัยให้ลูกหลานมารำโดยทั่วกันศรัทธามันหวังตั้งใจ สาธุว่าสาธุ ว่าสาธุผู้สร้างใหญ่ อำนวยอวยพรชัยให้หมู่เฮามีสุขทาน
ใช่ค่ะ
วันนี้หลังจากได้รำได้สัมผัสถึงพลังงานอะไรไหมฮะ
โอ้โหค่ะ วันนี้มีความรู้สึกว่าแบบมีพลังหนุนอีตอนที่รำอยู่นี่คุณครูลอยไปเองเลยนะเอานี่จริง ๆ ใช่ใช่คุณครูมีความบอกว่าพ่ออยากปู่อยากให้
ฮะ
ล่องลอยไปท่าที่สง่างามแบบเนี้ยค่ะ นั่นแหละนั่นแหละนะใช่แล้วก็มีพลังความพลังบวกที่เราพอได้รับส่งพลังจากพ่อปู่พ่อพาย
อืม
เรารู้สึกว่าเราแบบ
อืม
ถ้าใครนะ ยังไม่ได้มาสัมผัสจริงๆกับครูรถแบบเนี่ยตอนนี้ยังตื้นตันอยู่เลยค่ะไม่รู้จะพูดว่าอะไรดี
ครับ
คือมันเป็นความตื้นตันแล้วก็ความมีพลังมหัศจรรย์ในตัวเองค่ะ ที่เราแบบ เฮ้ยแบบ น่า มันถ้าบรรยายเนี่ย น่าจะบรรยายออกมาเป็นภาษาคำพูดยากค่ะ มันอยู่ในจิต
ครับผม
แต่มันมีความปิติเนาะ
จิตใต้ ใช่ใช่มันมีความปิติปลื้มปลื้มปิติยินดีที่สุดค่ะ
อื ม
ที่พูดแล้วน้ำตาจะไหล